สวัสดีค่ะกุยช่ายตลาดพลูจ้า
แล้วพี่จะซื้อเลขหางตัวด้วยนะเก้าหนึ่งหก
อันนี้
อย่างนั้นตัว
สวัสดีค่ะไว้ก่อนจ้า
อันนี้ใส่อะไร
อันนี้หน่อไม้กับผัก
อ๋อชิ้นละสิบบาท ก็หนึ่งกล่องมีห้าชิ้นนะครับ แล้วก็จะแถมนี่ครับ น้ำจิ้มนะครับ
อันนี้หนึ่งกล่อง
เอาสี่สิบ
ไม่ใช่รสหนึ่งกล่อง
เอานี่สี่สิบ
เก่งมากลูก ค่อยๆ กล่องเท่าไหร่คะ เอาหน่อยดีกว่า
โอนนะ
ไม่ไม่ก็มี เอากล่อง
มาจากการหาเฉย
อันนี้ใช่อะไร หน่อไม้กับผักงั้นเอาไอ้นี่อย่างเดียวดีกว่า เท่าไหร่ลูก
มาจาก
แม่ไปไหนเนี่ย เขาเรียกแม่ไปไหนเนี่ย
ข้างหลังค่ะ
ปกติแม่มาขาย
มีไส้อะไรครับกุยช่ายใช่ไหม
เผือกผักหน่อไม้มันแก้ว
อ๋อมีไส้ผักมีหน่อไม้มีมันแก้ว อ๋อ ผักหน่อไม้มันแก้ว
สี่ไส้
อ๋อสี่ไส้ อันนี้ก็ใกล้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ร้านมาขายทุกวันวันอาทิตย์เหรอครับ
เสาร์อาทิตย์ครับพี่
อ๋อเสาร์อาทิตย์สองวัน
ใช่กุยช่ายจะมีเฉพาะวันอาทิตย์ครับ
ครับ
แต่ถ้าข้าวปกติมาเสาร์อาทิตย์
ครับแล้วไอ้วันอื่นขายที่ไหนครับ
วันอื่นมีวันอังคารผมมีตอกหม้อครับผมถ้าประจำจะมีสามวันนี้แล้วที่เหลือก็จะมีกินเวลกินเวลเป็นวันพระ
อ๋อแต่ อ๋อ กินเดียว
ใช่กินเวลบิ๊กซี
ครับผม อ๋อ ขายช่วงวันพระนะครับอย่างเดียว
ใช่
ช่วงเช้าเนาะ
ช่วงเช้าครับ
ครับ ร้านมาขายกี่โมงถึงกี่โมงครับที่นี่
ที่นี่จะมาถ้าเริ่มขายก็ตีห้าครึ่งพี่
ตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่งจนถึงประมาณเก้าโมงครับ
อ๋อตีห้าครึ่งถึงเก้าโมงนะฮะ
ใช่ครับผมอย่างเมื่อวานก็หมดเร็วเมื่อวานแปดโมงหมดแล้ว
อ๋อครับผม
ใช่ไหมคะ
ก็ สามลูกค่ะน้องนี่จะมาขายช่วงอ่าวันเสาร์อาทิตย์เหรอฮะ
วันเสาร์อาทิตย์ครับผม
อ๋อครับผม เก่งมากเลยนะครับ ช่วยพ่อแม่ขายของ วันหยุดนะครับ
สแกนด้านนี้เลยพี่
ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ